สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา
พวกเรา Little Tiger
Little Tiger
วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกันเหรอคะ
วันนี้พวกเรามาในกิจกรรมการประกวดการแสดงวิทยาศาสตร์ Science Show สัปดาห์วิชาการครั้งที่ สิบเจ็ด และสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ ห้า คณะสหวิทยาการ มหาวิทยาลัยขอนแก่น แต่เอ๊ะทำไมวันนี้เมฆเยอะจังเลยล่ะคะ
อยากรู้ใช่ไหมนะคะว่าบางวันเนี่ยเมฆบนท้องฟ้ามีเยอะมีน้อยเกิดจากอะไร
อยากรู้ค่ะอยาก
อยากรู้ค่ะอยากรู้
ถ้าอยากรู้ก็ตามไปดูกันเลยนะคะ
วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ ก็จะมีขวดน้ำแอลกอฮอล์แล้วก็ที่ปั๊มลมค่ะ
อันดับแรกนะคะ ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ลงในขวดให้ทั่ว จากนั้นปิดปากขวดและอัดลมเข้าไปในขวดจนแน่น ดึงที่ปั๊มลมออกอย่างรวดเร็ว และใช้มือปิดปากขวด เพื่อนๆลองสังเกตดูสิคะว่ามีอะไรเกิดขึ้น
ว้าว เมฆมาจากไหนกันล่ะคะเนี่ย
มาจากตรงนี้ค่ะ มาจากตรงนี้ การใส่แอลกอฮอล์ให้ทั่วขวดนะคะ จะทำให้แอลกอฮอล์ระเหยภายในขวด การปั๊มอากาศเข้าไปทำให้อุณหภูมิข้างในเพิ่มขึ้น แอลกอฮอล์ระเหยและกระจายตัวมากขึ้นค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันความดันก็จะเพิ่มมากขึ้นไปด้วย พอดึงที่ปั๊มลมออก แก๊สจึงขยายตัวอย่างรวดเร็วทำให้อุณหภูมิต่ำลง แก๊สที่อัดเข้าไปจึงควบแน่นอยู่ภายในขวดค่ะ
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง
แล้วการทดลองต่อไปจะทำอะไรกันบ้างล่ะคะ
ถ้าอยากรู้เราก็ตามไปดูกันเลย
ไปกันเลย
การทดลองนี้มีชื่อว่า วงกลมเปลี่ยนสี เพราะมีคนแอบเอาสีมาทาหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ ถ้าอยากรู้ต้องตามมาดูนะคะ ได้เลยค่ะ งั้นไปกันเลย
สิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือ กระดาษสี ปากกาลบได้ ปืนจุดไฟ และปากกาค่ะ
วิธีการทดลองคือ เราจะนำปากกาวาดภาพบนกระดาษสี จากนั้นใช้ปากกาลบได้วาดภาพทับลงไป เสร็จแล้วใช้ปืนจุดไฟไล่ไฟไปบนกระดาษและสังเกตการทดลองค่ะ
ก็จะเป็นอย่างนี้ไงนะคะ
ว้าว วงกลมเปลี่ยนสีได้ไงคะเนี่ย
ก็เพราะว่าปากกาลบได้ใช้น้ำหมึกพิเศษที่เกิดปฏิกิริยาร่วมกันระหว่างสาร สาม ชนิด คือ A หมึก B สารที่ทำให้เกิดสี และ C สารที่ทำให้สีเปลี่ยนอุณหภูมิ ที่อุณหภูมิประมาณ หกสิบ องศา เมื่อใช้ไฟทำให้เกิดความร้อน สาร C ที่ทำให้สีเปลี่ยนตามอุณหภูมิ ก็จะทำหน้าที่แยกสาร A และสาร B ออกจากกันทำให้หมึกเปลี่ยนไม่มีสี แต่หากนำไปแช่ที่อุณหภูมิลบสิบองศา สาร A และสาร B จะเกิดการรวมตัวทำให้มองเห็นสีหมึกได้นั่นเอง
ก็จบไปแล้วนะคะกับการทดลองในวันนี้ สุดท้ายนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ